สวัสดีครับผม วันนี้เช้าวันที่ 5 มีนา 65 ครับ เลาะผึ้งเจอแล้วรังหนึ่ง ไม่รู้จะเอาได้ไหม อยู่ค่อนข้างสูงหน่อย ดูเหมือนผึ้งมาเกาะด้วยซ้ำอะ แต่ดูหัวน้ำโตมากเลยนะ ดูว่าผึ้งมันสร้างรังน้อยกว่าตัว โอเคครับ ดูกันครับ เนี่ยครับ ปลายนิ้วผมเห็นไหม เหมือนผึ้งมันสร้างรังน้อยกว่าตัว มาดูหัวน้ำ คอนก็แดงนะ ยังไงดี ตัดสินใจสูงด้วย ต้องตัดสินใจให้ขาด ว่าคุ้มไหม โอเคครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผม เอาไว้ก่อนสัก 10 วัน ตอนนี้ขายังเจ็บยังไม่หาย น่าจะรอดนะ แต่ดูแล้วน่าจะยังอ่อนอยู่ เพราะยุบยับยุบยับเหมือนกำลังทำเชิงกระดาษ ใช่ มันกำลังทำเชิงกระดาษอยู่ สัก 10 วันค่อยว่ากัน ขาหายพอดี ขาเจ็บ โอเคครับผม ไปกันต่อครับ ครับผม หาผึ้งก็เจอผึ้งอ่อนครับ แล้วก็มาดูรังที่เกือบครบกำหนด เขาก็ตัดไปแล้ว ก็เลยเก็บมิ้มก่อนวันนี้ เก็บมิ้มอีกวัน นี่มิ้มรังที่สอง รังแรกไม่ได้ถ่าย โอเคครับ เดี๋ยวทำครบแป๊บนึง โยงแล้ว ทั้งเครือทั้งไม้ โอ้โห เอายังไงดีวะเนี่ย โหนเลยนะ นี่โหนเลย เสียบนี่โหนเลย เสียงลั่นแล้ว ลั่นแล้ว โอ้โห สวย เป็นหนึ่งแม่แล้ว โอ้โห สวยใช้ได้ สุดยอด ดูหัวน้ำครับผม กว่าจะได้ โอ้โห สุดยอด โอเคครับ ลงก่อนครับ โอเคครับ ดูหัวน้ำ สวยเลย เต็มเปียบเลย แหว่งไปหน่อย เพราะว่าเป็นเครือหนาม แต่ก็สวยครับผม น้ำหวานเต็ม ดูครับ โอเคครับ เก็บครับผม ไปต่อผม วันที่ 5 มีนา 65 เจอมิ้มอีกรังครับผม รังที่ 3 สวยๆเลย เดี๋ยวครับผม ทำครบแป๊บนึง โอ้โห รังสวยอยู่ครับผม สวยสวยสวย ใช้ได้ ใช้ได้เลย อนุญาตวางนะครับ วางไว้ตรงนี้แหละ กรรไกรตัดครับผม ขออนุญาตนะครับ ทางใหม่ เห็นไหมครับผม เห็นไหม หัวน้ำแจ่มเลยครับ สวยเลยครับผม หัวน้ำ เขย่าครับผม ขออนุญาตเขย่านะ สวยครับผม สวยๆ วันนี้ น่าจะรังสวยๆ ครับ โอเคครับ ไปครับผม โอเคครับ ไปครับ โอ้โห ดูครับผม รังที่ 3 อย่างแจ่มเลยครับ สวยงาม โอ้โห มิ้มเต็มอย่างนี้ ขอเก็บมิ้มดีกว่า ผึ้งเจออ่อน แล้วก็อีกรังที่จะไปเอา เขาก็เอาไปก่อน โอเคครับ ไม่เป็นไรกัน ใครเจอก็เอา แต่ผมคิดว่าหัวน้ำน่าจะดีรังนั้น เพราะผมกำหนดไว้ประมาณ 15 วันละ เขาเอาไปน่าจะประมาณ 3-4 วันแล้วแหละ ดูทรง โอเคครับผม ขอบคุณครับ